ครับก็สวัสดีวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 นะกับรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 หลังจากที่เราขึ้นสู่ขุนตาลแล้วนะจากคลิปที่แล้วนะครับผมผ่านแม่ตาลน้อยวิ่งผ่านสะพานเชื่อมระหว่างเขาเรียบร้อยแล้วก็มาจอดรับส่งสถานผู้โดยสารที่สถานีขุนตาลเรียบร้อยนะครับผม เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะขบวนรถของเราโดยพิเศษอุตราวิถีก็ไปต่อนะครับผมนะพอช่วงนี้ก็เป็นทางลงเขาแล้วครับนะเป็นทางลงเขาแล้วนะครับผมทางลงเขาเนี่ยนะลงเขาขุนตาลนี่ก็ใช้ความเร็วไม่เกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราก็ต้องควบคุมความเร็วให้อยู่ในพิกัดนะครับผมต้องคุมความเร็วให้อยู่ในพิกัดนะโดยการ เขาเรียกอะไรลงห้ามล้อนะครับผมแลบไว้บ้างนะครับผมนะไม่ปล่อยให้มันไหลโจกไหลโชกไหลเชียวจนไม่สามารถที่จะเอาอยู่ได้เนี่ยนะครับผมนะเขาจะมีป้ายบอกเลยนะครับว่าเป็นทางลงนะสังเกตด้านขวาเมื่อกี้นะครับผมนะ เขาจะมีป้ายบอกเราเป็นระยะตรงไหนทางขึ้นตรงไหนทางลงนะครับผมนะทีนี้เวลาขับบนเขาเนี่ยเขาก็จะต้อง จ่ายไฟลงไปนิดนึงนะจ่ายไฟตรงนี้ก็คือป้าย พิกัดความเร็วนะครับป้ายพิกัดความเร็วในทางประธานของเราจะดูป้ายสีเหลืองข้างล่างนะครับผมนะข้างล่างสีเหลืองนะในส่วนของรถจักรของเรา <coughs> นะ นี่เราก็ลงไปเรื่อยๆนะครับก็ดูธรรมชาตินะครับเราจะสังเกตไกลๆนู่นก็จะเป็นคล้ายๆหมอกนะเป็นภูเขาเป็นหมอกนะดูใกล้ๆก็เป็นป่าไม้นะแถวนี้เมื่อก่อนที่ฉันถ่ายให้แกดูก็จะมีนกยูงเนาะนกยูงกับฝูงนกยูงแต่ตอนนี้พอ ต้นไม้มันเขียวฝนมันมาเรียบร้อยนะก็ไม่เจอแล้วนะเขาคงจะมีแหล่งน้ำมีที่หากินอุดมสมบูรณ์ที่อื่นแล้วนะก็เลยไม่ต้องมา นี่เดี๋ยวเราก็จะผ่านสะพานขาวนะสะพานขาวทาชมพูนะครับสะพานขาวทาชมพูซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของสายนี้แน่นอนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ขุนตาลสะพานเชื่อมระหว่างเขาแล้วก็สะพานขาวทาชมพูนะซึ่งเป็น แหล่งแลนด์มาร์คเลยนะครับสำหรับท่านที่มานะครับก็จะมาถ่ายรูปต่างๆนะพาญาติพี่น้องมาเที่ยวกันได้เลยนะครับผมนะแต่ในวันนี้นะครับผมนะก็มีอากาศที่สดชื่นนะครับเป็นอากาศที่สดชื่นนะเหมาะแก่การที่จะมาพักผ่อนนะครับเหมาะแก่การที่จะมาพักผ่อนนะครับผมรถด่วนนี้อุตราวิถีนะพิเศษอุตราวิถีของเรานี่ก็ตามเวลานะครับผมนะมาตามเวลานะไปจอดรับส่งผู้โดยสารที่ขุนตาลก็รอเวลาออกด้วยนะครับผมนะ ทีนี้เราก็ลงมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวพอถึงพื้นราบนี่ก็สบายแล้วนะครับนะนี่ก็คือทางลงเขาอีกอันเดียวนะครับอีกแห่งเดียวนะหลังจากที่ขึ้นลงมาตั้งแต่ศิลาอาดนู่นแล้วนะครับผมนะพอศิลาอาดมาก็มาขึ้นทางนู้นแล้วก็มาลำปางก็มาขึ้นอีกนะครับผมนะ นี่ก็เป็นยามเช้านะครับผมของรถด่วนพิเศษนะอุตราวิถีขบวนที่9นะครับผมนะเดี๋ยวฉันก็จะไปเชียงใหม่นะไปนอนสักคืนหนึ่งนะไปนอนคืนหนึ่งนะอีกวันหนึ่งเย็นๆก็กลับขบวน10นะครับนี่ก็คือเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมนะครับด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นสะพานขาวทาชมพูนะครับอ้าวนั่นหมอกลงทำให้กระจกมันฟ้าๆมัวๆเลยดูไกลๆก็จะเห็นหมอกนะครับนะ นี่คือสะพานนะครับผมที่สวยงามนะครับนะเป็นไฮไลท์นะแลนด์มาร์คเลยนะครับผมนะวันนี้ก็ไม่ดูแล้วก็ไม่มีใครมานะครับผมแต่ก็คงจะเช้าอยู่นะครับผม เช้าอยู่ก็ขอมอบให้นะครับผมสำหรับท่านที่บ้านอยู่ในโซนนี้นะครับนะบ้านอยู่ในโซนนี้ก็ขอมอบให้เผื่อแกจะคิดถึงนะคิดถึงบ้านไม่ได้กลับบ้านกลับช่อง ก็ขอมอบให้นะว่าบ้านแกนี่สวยสดงดงามเหมาะแก่การอยู่อาศัยน่าจะมานะครับผมน่าจะมาพักผ่อนนะหลับนอนที่นี่นะครับผมเดี๋ยวไปคลิปกันต่อไปตอนนี้เราก็ลงสู่พื้นราบแล้วสบายอกสบายใจได้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ